ครับโหมดสว่างสุดเปิดกันเลยนะครับ โอ้โห สว่างไกลเลยครับพอดีต้นไม้เยอะหน่อยคุณแม่ผมปลูกไว้นะครับฉายเข้ามาหน้ารถนะครับนี่ครับสามารถมองเห็นในรถได้อย่างชัดเจนเลยนะครับในกล้องอาจจะมัวหน่อยนะแต่ของจริงนี่ชัดเจนนะครับ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับครับวันนี้ไม่ได้เป็นของมีคมหรืออาวุธแต่อย่างใดนะครับวันนี้เป็นอุปกรณ์ทางยุทธวิธีหรืออุปกรณ์ อี ดี ซี อุปกรณ์แคมปิ้งอะไรทั่วไปนะครับนั่นคือไฟฉายนั่นเองนะครับอ่าวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับปกติเป็นมีดเป็นอาวุธเป็นอะไรต่างๆวันนี้เป็นไฟฉายกันนะครับอ่าดูแพ็กเกจก่อนนะครับรุ่นไฟฉาย T9 นะครับนี่ครับแพ็กเกจนี่สวยงามเลยนะครับ แหมสวยงามจริงครับเป็นไฟฉายแคมปิ้งทำอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับเปิดกล่องมานะครับเราก็จะเจอนี่นะครับอันดับแรกครับพระเอกของเราเลยนะครับตัวไฟฉายนะครับนี่ครับอยู่ในห่อ bubble สวยงามเลยนะครับนี่ครับไฟฉายนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเจอตัวนี่ครับถ่านนะครับอ่าอันนี้เป็นถ่าน Ultrafire ถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับนี่ครับใช้สำหรับอ่าใส่ในตัวไฟฉายครับมีหลอดตรงนี้มาให้นะครับไว้ทำอะไรเดี๋ยวมาอธิบายนะครับแล้วก็มีนี่ครับรางถ่านนะครับอันนี้เป็นเอาไว้ใส่สำหรับถ่าน สาม เอ นะครับ อ่านี่นะครับ ใส่สำหรับ สาม เอ นี้ใช้ได้ทั้งสำหรับถ่านถ่านชาร์จแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่าน สาม เอ ก้อน สาม ก้อนแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเปิดข้างล่างมานะครับก็จะเจอนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับมีนี่ครับสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็รางชาร์จถ่านนะครับอ่ารางชาร์จถ่านตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวใช้ยังไงผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับแล้วก็มีตัวชาร์จสำหรับในรถนะครับสำหรับท่านใดที่ไปไหนมาไหนในรถนะครับแต่มีข้อดีข้อเสียไงผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆดังนี้นะครับสำหรับตัวไฟฉายนะครับตัวไฟฉายนะครับรางชาร์จถ่านครับเอาไว้ชาร์จสำหรับถ่านชาร์จตัวนี้นะครับถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ตัวนี้นะครับ รางใส่ถ่าน สาม เอ นะครับ อันนี้หลอดหลอดที่ใช้ ใส่บรรจุกับไอตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ครับหลอดใส่บรรจุถ่านชาร์จนะครับแล้วก็ที่ชาร์จสำหรับชาร์จในรถในช่องจุดบุหรี่นะครับและอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับกับรางชาร์จครับอะไรเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ชมทีละตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไฟฉายก่อนนะครับสำหรับพระเอกของเราครับตัวนี้เป็นไฟฉาย T9 นะครับเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี สว่างมากๆเลยนะครับวัสดุตัวไฟฉายครับเป็นอลูมิเนียมเกรดดีเลยนะครับมีคลิปเหน็บมาให้ตรงนี้นะครับนี่ครับการจับถนัดนี่ค่อนข้างถนัดมือเลยครับจับถนัดสวิตช์การเปิดปิดอยู่ด้านท้ายนะครับนี่ครับสวิตช์ใหญ่ๆนะครับกดได้เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีเกลียวตรงนี้นะครับมี วงกงจักรตรงนี้นะครับกันเวลาเราวางไฟฉายอะไรอย่างนี้ครับสิ่งต่างๆจะได้ไม่เลนไฟฉายจะได้ไม่ไปขูดกับสิ่งต่างๆครับหรืออีกอย่างเราสามารถใช้เป็นอาวุธในการกระแทกในการอะไรได้นะครับเป็นไฟฉายทางยุทธวิธีก็ได้ครับท่านใดจะไปประกอบกับใช้ประกอบกับอาวุธปืนอะไรต่างๆก็ได้ครับหรือจะติดบ้านติดรถใช้เดินทางอะไรต่างๆได้นะครับความสว่างค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะครับสว่างจริงๆเลยนะครับบางท่านบอกชอบไฟฉายสว่างๆแต่เจอไฟฉายอันเท่าประหลัดขีดนี่อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับเวลาจะพกพาไปไหนนะครับ พกพาติดตัวติดบ้านติดรถได้นะครับ เดี๋ยวการใช้งาน option อะไรเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาใส่ถ่านสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่ไฟฉายนะครับ ไปถึงท่านแล้วนะครับ ให้ท่านตรวจเช็คคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นถ่านแบบไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับ จับไฟฉายมานี่ครับ หมุนนะครับ ด้านอ่าหมุนหมุนออกนะครับนี่ครับอ่าด้านท้ายเขาก็จะสามารถคลายตัวได้นะครับนี่ครับข้างในก็จะกลวงๆมีสวิตช์นี้นะครับ ให้ใส่หลอดขาวนี้ลงไปก่อนนะครับ ใส่เพื่ออะไรครับกันนะครับ อ่ากันตัวถ่านนี่ครับไปกระแทกกับตัวไฟฉายจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ใช้ด้านที่มีนะครับมีติ่งเนี่ยครับเอาด้านที่มีติ่งนะครับ ใส่ลงไปนี่นะครับอ่า ใส่ลงไปเลยครับกรึ๊บอ่านี่ครับและเอาที่ส่วนท้ายที่เราหมุนออกเนี่ยนะครับ หมุนปิดเข้าไปนะครับอ่าหมุนพอตึงๆมือนะครับ อย่าอย่าแน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งท่านไปบิดแรงๆเกลียวอาจจะพังได้นะครับ ไม่ต้องเอาแน่นถึงเหมือนขันน็อตล้อรถยนต์นะครับ อันนั้นแน่นเกินไปนะครับ เกลียวอาจจะพังได้ครับพอใส่เข้าไปสุดแล้วให้ท่านลองทดสอบในการเปิดไฟนะครับ โดยการกดสวิตช์ท้ายนะครับ กดอย่างนี้นะครับ อ่านี่ครับ มองอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับว่าผมเปิดไฟที่โต๊ะในการถ่ายนะครับ มีหลายโหมดนะครับ อ่านี่สว่างมากนะครับ สว่างกลางครับ สว่างน้อยครับ strobe กระพริบเร็วนะครับ และโหมดกระพริบช้านะครับ หรือ เอส โอ เอส นะครับ อ่า แล้วก็กดอีกทีนะครับไฟฉายนะครับ มีทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มแรกเป็นสว่างสุดนะครับ อ่า โหมดที่หนึ่ง โหมดที่สอง สว่างกลางนะครับ โหมดที่สาม สว่างน้อยนะครับ โหมดที่สี่ เป็นโหมด strobe หรือกระพริบเร็วนะครับ ส่วนโหมดสุดท้ายเป็นโหมด เอส โอ เอส นะครับ ขอความช่วยเหลือหรือกระพริบช้านั่นเองนะครับ ส่วนบางท่านอาจจะถามผมว่า เอ๊ะ ในกรณีถ้าผมไม่ใช้ถ่านชาร์จหรือถ่านชาร์จหมด ไอตัวรางถ่านนี้สามารถใช้งานยังไง เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับ ให้ใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ อ่าที่ก้อนเล็กๆนะครับ ตัว เอ สาม ตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ เอาด้านที่ไม่มีติ่งนี่นะครับ ใส่ลงไปหาสปริงนะครับ นี่ครับ อ่า ใส่ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถใช้แทน สามารถใช้แทนถ่านชาร์จได้นะครับ ยามฉุกเฉินนะครับ ผมว่าท่านติดเอาไว้ดีกว่าครับ ใส่ไว้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ หมุนอันนี้ออกมาครับ แต่ครั้งนี้ถ้าใส่เป็นตัวถ่านอันนี้ไม่ต้องใส่ปลอกสีขาวนี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไม่ได้นะครับ เอาด้านที่มีติ่งนี่นะครับ ใส่ลงไปในไฟฉายเลยนะครับ นี่ครับ และเอาสวิตช์นี้ปิดเหมือนกันเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เช่นกันเลยครับ ความสามารถอะไรต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะสามารถเปิดไฟได้เป็นปกติเลยนะครับ นี่ครับ สว่างมาก สว่างกลาง สว่างน้อย สโตรกนะครับ อ่า นี่นะครับ เอส โอ เอส นะครับ อ่า ใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผมว่าติดไว้เป็นชุดสำรองดีกว่าครับ เผื่อบางทีเราไม่คาดคิดว่า เอ๊ะ ถ่านเราจะหมด หรือบางทีเราหาที่ชาร์จหาอะไรไม่ได้ เรายังมีนี่สำรองไว้ได้นะครับ ในส่วนของรางชาร์จถ่านตัวนี้นะครับ ถามว่าใช้งานยังไงผมสาธิตให้ดูนะครับ เหมือนกันเลยครับ ใช้ ถ่านตัวนี้นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นี้นะครับ เอาด้านที่ไม่มีติ่งนี้นะครับ ใส่เข้าไปในด้านสปริงนี้นะครับใส่เข้าไปในถ่านเลยนะครับกึกแล้วอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่แถมมาอันนี้เอาไว้ชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่เอาไว้ชาร์จในรถนะครับนี่สำหรับชาร์จในรถอ่าอันนี้เอาไว้สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าที่ด้านหนึ่งนะครับจะมีรูเป็นติ่งนี้นะครับอ่าให้ใช้หัวอะแดปเตอร์นี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบจนมันเข้าล็อกกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำไฟนี้นะครับ ไปกดชาร์จไว้ได้นะครับอ่านี้จะขึ้นไฟแสงสีเขียวครับ ถ้าชาร์จอยู่จึ๊กมันจะเป็นสีแดงนะครับ แนะนำว่าท่านใดนะครับ ถ้า ซื้อสินค้าจากผมไปแล้วนะครับ สินค้าจัดส่งถึงท่านแล้วให้ท่านชาร์จสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับก่อนการใช้งาน หรือถ้าบางท่านทราบว่าเอ๊ะในวันรุ่งขึ้นในวันอะไรท่านต้องออกเดินทางแคมปิ้งหรือเดินทางไกลอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ท่านชาร์จไว้ทั้งคืนเลยก็ได้นะครับ เพื่อสำรองไฟเราไว้นะครับ ในส่วนของที่ชาร์จในรถยนต์นะครับ ส่วนตัวผมได้ลองทดสอบใช้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับ เนื่องจากผมมองว่าอุปกรณ์และวงจรอะไรต่างๆอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมได้ทดลองชาร์จในรถของผมนะครับ ชาร์จกับที่จุดบุหรี่นะครับ โดยการผมเสียบถ่านนี้นะครับ เสียบจึ๊กแล้วก็นำอันนี้ครับเสียบที่ช่องจุดบุหรี่นะครับอ่า มีขึ้นไฟสถานะสีแดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะแดปเตอร์ตัวนี้ร้อนมากครับในรถผมผมลองจับแล้วอุ้ยตายแล้วร้อนแบบร้อนดูน่ากลัวเลยครับ ผมเลยรีบถอดออกครับ แล้วผมดูวงจรดูอะไรลองแงะ มีผมเก็บไว้เป็นงานส่วนตัวเล่มนึงนะ ก็คือผมแงะแงะพังเลยตัวนี้ผมแงะออกมาแล้วอะวงจรข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมผมแงะมันออกมาแบบจนจนมันพังอ่ะอันนี้เป็นตัวโชว์นะ ผมไม่แงะนะครับ ส่วนตัวของผมนั้นแงะพังไปแล้ว วงจรอะไรข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยแนะนำให้ชาร์จในรถนะครับ แนะนำว่าชาร์จกับอะแดปเตอร์ไฟบ้านพอนะครับ อันนี้ก็แถมๆไปนะครับ ติดไว้เอาไว้ยามจำเป็นจริงๆครับ ไม่จำเป็นอย่าใช้นะครับ อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีจากที่ผมได้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ ไม่แนะนำนะครับสำหรับตัวชาร์จในรถนะครับ ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ผมก็เชื่อว่าไฟฉายก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีบางทีท่านไปไหนมาไหนเวลากลางคืนเจอคนร้ายหรือผู้ประสงค์ไม่ดีนะครับ เราก็ไม่อยากทำร้ายเขานะครับ เราสามารถใช้ไฟฉายครับ เปิดใส่ตาเขานะครับ ช่วงเวลากลางคืนที่เขาอาจจะพร่ามัวมองไม่เห็นได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดนะครับ และเจอแสงสว่างแบบฉับพลันนะครับ ม่านตาอาจจะขยายรับไม่ทันนะครับ อาจจะทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นไปชั่วขณะนะครับ นั่นก็เป็นโอกาสทองในการ หลบหนีหรือการป้องกันตัวของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมการทดสอบไฟฉายนี้ในเวลากลางคืนพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่านี่นะครับ หรือบางท่านจะไว้ใช้ส่องสว่างในบ้านอะไรต่างๆก็ได้นะครับ อันนี้ในส่วนของบันไดบ้านผมนะครับ อันนี้ปิดไฟมืดเลยนะครับ ลองเปิดไฟฉาย T เก้า นี้ดูกันเลยนะครับ โอ้โห สว่างเลยนะครับ อันนี้ส่องเห็นทางบันไดเห็นอะไรเลยครับ แต่ถ้านั่นนะครับ เอาไว้ส่องเดินส่องหาของในบ้านก็ได้ครับ หรือส่องขึ้นเพดานอย่างนี้นะครับ กลายเป็นสว่างเลยนะครับ อ่า ถ้าเราปิดก็จะมืดตึ๊บเลยนะครับ อ่า สารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะครับ ไฟฉาย T เก้า ตัวนี้เลยนะครับ การทดสอบการฉายไฟฉายในเวลากลางคืนกันบ้างนะครับสำหรับไฟฉาย T เก้า ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ อันนี้ผมอยู่บริเวณสวนข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟฉายให้ดูนะครับ ในกล้องนี่อาจจะมืดตึ๊บมองเห็นลางๆครับ จะเปิดไฟฉายให้ดูนะครับว่าการส่องสว่างในเวลากลางคืนนั้นสว่างแค่ไหนนะ มีสวนข้างบ้านผมเอง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้งห้าโหมดเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ โหมดสว่างสุดเปิดกันเลยนะครับ โอ้โห สว่างไกลเลยครับ พอดีต้นไม้เยอะหน่อย คุณแม่ผมปลูกไว้นะครับ อ่า ต่อ ต่อไปเป็นโหมดสว่างกลางนะครับ อ่า กดหนึ่งทีนะครับ เบาๆครับ สว่างน้อยครับ อ่า ก็จะเบาๆนะครับ ต่อไปเป็นโหมด strobe หรือกระพริบเร็วนะครับ อ่า นี่ครับ ต่อไปเป็นโหมด เอส โอ เอส นะครับ กระพริบช้านะครับ นี่ครับ อ่า สวยงามเลยนะครับ นี่สว่างมากเลยนะครับ สำหรับบางท่านนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ต้องใช้ไฟฉายในการ อ่า ฉายตรวจสอบสอดส่องอะไรต่างๆในที่มืดนะครับ ก็มาทดสอบกันครับ อันนี้เป็นรถยนต์ส่วนตัวผมเองครับ ติดฟิล์ม อันนี้ไฟฉายนะครับ ติดฟิล์มดำขนาด อ่า แปดสิบ นะครับ อ่า ค่อนข้างจะมืดเลยครับ ลองดูว่าไฟฉายเนี่ยครับ อ่า T9 ตัวนี้จะฉายทะลุฟิล์มได้ไหมนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูโหมดสว่างสุดนะครับ นี่ครับ สามารถส่องทะลุได้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องใช้ในการตรวจค้นนะครับ สามารถมองผ่านมองทะลุได้ครับ มาดูหน้ารถกันนะครับ ฉายเข้ามาหน้ารถนะครับ นี่ครับ สามารถมองเห็นในรถได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ในกล้องอาจจะมัวหน่อยนะ แต่ของจริงนี่ชัดเจนนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ที่ต้องใช้ไฟฉายในการตรวจสถานบันเทิงต่างๆนะครับ อ่า ตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆครับ ในซอกในที่มืดอะไรสามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ อ่า ให้ดูกันชัดเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับไฟฉาย T9 ที่ผมได้รีวิวได้แจ้งได้พูดเป็นทั้งหมดนี้ครับ ไฟฉายนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับทุกๆท่านเลยครับ ที่ต้องเดินทางหรือทำอะไรในเวลากลางคืนนะครับ จริงๆนะผมว่าเหมาะกับทุกๆคนแหละ ทุกๆท่านก็คงต้องมีช่วงเวลาต้องเดินทางเวลากลางคืนอยู่แล้ว ติดบ้านติดรถไว้ผมว่าดีกว่านะ อุ่นใจกว่า ไว้ใช้ส่องนู่นนี่ส่องทางส่องอะไรส่อง เป็นอาวุธยามฉุกเฉินก็ได้นะครับ ต่างๆมีคลิปเหน็บนะครับ ท่านอาจจะใส่ไว้เหน็บกางเกงเหน็บกระเป๋าหรือใส่ไว้ในเก๊ะในช่องอ่าใส่แผ่นซีดีก็ได้นะครับ หยิบจับง่ายได้ทันทีนะครับ เอาไว้ใช้แบบยามฉุกเฉินมีไว้อุ่นใจนะ ผมเชื่อว่ามีไว้แล้วไม่ได้ใช้เนี่ยดีกว่ายามจะใช้แล้วไม่มีนะ บางทีมันต้องส่องต้องอะไร โอ้โห หาไฟหาหายากถึงไฟฉายมือถือบางทีมันก็แบบไม่สุดนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ครับ สนนราคานะครับ ไฟฉายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท จัดส่งฟรี EMS นะครับ ผมว่าด้วยวัสดุอะไรขนาดนี้ไม่แพงเลยนะครับ ผมว่าก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายออกไปเลยนะครับ และเทียบกับรับกับสิ่งที่เราได้มา ผมว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะครับ มีไว้อุ่นใจกว่านะครับ บอกไว้ด้วยความห่วงใยจากคนใช้รถใช้ถนนคนเดินทางกลางคืนเช่นกันนะครับ เจ้าหน้าที่ต่างๆก็มีไว้ใช้ก็ได้นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ สำหรับท่านใดครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปนะครับ หรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ หรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับ สินค้ามีไม่เยอะนะครับ ล็อตนี้ได้มาไม่เยอะเลยนะครับ เป็นรุ่นทดลองตลาดทดลองเลยครับ ถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะนำเข้ามาอีกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ขาดตลาดจะต้องรอนานครับว่าเป็นสินค้างานนำเข้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและขออภัยนะครับหากคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ